พ่อหายใจทางไหน
ห่วงว่านะคะเขาต้องเอาเรื่องของตัวเองไปเขียนแน่ๆเลยค่ะ
พวกเราไปรอแม่ที่อื่นเอาไหมไปรอที่ปั๊มก็ได้นะ
รอที่นี่แหละฮะ
รอที่นี่
พวกเราอาจจะต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ
เอาทำไมล่ะครับ รังเกียจผมเหรอฮะ
คือว่าสามีดิฉันเสร็จธุระแล้ว พวกเราก็เลยว่าจะออกไปตามหากันเลยอะค่ะ
อ๋อ ผมว่า ทานข้าวเช้าที่นี่ก่อนดีกว่าไหมครับ
ต้องใส่ข้าวเน่าอ่ะตีแคนนอนมาถึงนี่เลย
คือผมเนี่ยเตรียมอาหารไว้ต้อนรับคุณเป็นพิเศษเลย นะ
เนื้อแมวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่เนื้อแมว
เป็นเนื้อแมวสงสัยไม่ใช่ใช่ไหม
ทุกคนครับทุกคน ทุกคนครับ
มีอะไรว่าไป
คือเมื่อกี้ผมออกไปข้างนอกครับเผื่อจะเจอพี่บอลกับแดแต่ว่าเห็นรถเราเป็นอะไรไม่รู้อะครับ
รถฮะ
ไปดูสิครับ
รถเราก็มาดีๆอยู่เนี่ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
สายน้ำมันเบรกถูกตัดออกส่วนสายอย่างอื่นเนี่ยก็ถูกถอดออกหมดเลย
อยู่ๆมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไงมันต้องมีคนแกล้งเราแน่ๆเลย
โอ๊ยแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ไงอะครับ
ใจเย็นๆนะครับทุกคน ผมใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้ว ผมมาแล้ว คือผมว่านะคงจะเป็นไอ้ฝีมือเด็กบ้านสวนตรงข้ามนี่แหละครับ ไอ้เด็กคนนี้ชอบข้ามมาแกล้งแบบนี้บ่อยๆแหละครับ
เด็กแถวนี้เขาแกล้งกันอย่างนี้เหรอ ไอเด็กคนนั้นเป็นใคร พาฉันไปหาหน่อยสิ
โอ้ ใจเย็นๆนะครับคุณเดี๋ยวผมจะให้คนของผมเนี่ยไปตามช่างมาซ่อมให้ช่างคนนี้เก่งครับซ่อมแป๊บเดียวก็คงจะกลับมาขับได้เหมือนเดิม
โอ้ย
ปู่ว่านะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ใช่ เมื่อคืนน่ะ ดาวกับบอลก็ไม่ได้กลับมา
ถ้างั้นเดี๋ยวพวงไปตามหาน้องดาวกับพี่บอลให้นะคะ
ดูว่ามันแปลกๆนะ เหมือนมีคนพยายามไม่ให้พวกเราออกไปจากที่นี่
ก็เหมือนในโคนันไงพี่ดุ่มที่เราไปคฤหาสน์นั้นน่ะแล้วสุดท้ายเราก็ออกจากที่นั่นไม่ได้
เฮ้ยแล้วต้องจบยังไงอะ
ปริศนาทั้งหมดคลี่คลายแล้ว
โอ้ยนั่นมันคินไดยิจิ นี่ก็บ้าการ์ตูนอยู่เนี่ย
แต่ปู่ว่านะ เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะไอ้ดำเกิง
ทำไมอะ
ลองคิดดูสิ ขนาดเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ ไอ้ดำเกิงมันไม่สะทกสะท้านเลย แถมปู่เนี่ยนะแอบเห็นมันยิ้ม เหมือนกับมันรู้ว่าสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้น ใช่ และเมื่อเช้านะ ปู่แอบได้ยินไอ้อู๊ดกับไอ้อีทเนี่ยมันคุยกันว่า
คุณดำเกิงก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลย พวกเราก็เลยต้องเหนื่อยเลยเนี่ย
ถ้าใครมาเห็นเข้าอ่ะคุณดำเกิงไม่ปล่อยไว้แน่เลย
สงสารก็แต่เด็กนั่นแหละแล้วก็คุณบอลด้วย มีหน้าเข้ามาเห็นเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย อีถามว่าเสียงอะไรอ่ะ
อีถามหาใคร
ไม่รู้เผื่อมีคนตอบ
โอ้ไอ้โง่จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
โง่ อย่างนี้เรียกโง่เหรอ
ถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าโง่ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ถ้าอู๊ดไม่รู้อีก็ไม่รู้ว่าโง่คืออะไร
ถ้างั้น ลองเรียกโง่ดูป่ะ
เออเรียกไอ้โง่ไปก่อนก็ได้ ไอ้โง่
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 ไอ้โง่ ไอ้โง่ ไอ้โง่ล้ม ไอ้โง่ไอ้โง่
เอ้ย แล้วพี่ดาวกับพี่บอลเห็นอะไรเข้าอ่ะ
หรือว่า บอลกับพี่ดาวตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าบิ้วอย่าบิ้ว
เราจะโดนแบบนั้นไหมอะพ่อ โดนตายโดนฆ่าตาย
เอาไงดีพ่อ เราต้องช่วยพี่ดาวกับพี่บอลนะ
นี่ พวกเราอาจจะคิดกันไปเองหรือเปล่าใครเขาจะฆ่าแกล้งกันง่ายๆขนาดนี้
แต่ว่า เมื่อคืนอะ เมื่อคืนตอนแดออกไปเข้าห้องน้ำอะ เร็ว แดอะเห็นคนงานสองคนท่าทางแปลกๆ
พวกมันไปตามบอลกับยายดาวอะแล้วก็พากันหายกันไปหมดเลย
หรือว่าพี่พงษ์ถูกลักตัวไปแล้ว
โอ้ยไอ้นี่ก็ช่างลักพาตัวไม่เลือกเลยนะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันไปตามเอง
เออพ่อ